มีเหรียญไหมชุบชุบไปชินก่อน
กินเอ้ยไอ้เกมนี้
ไม่เหรียญนะมึงมีไหม
เดี๋ยวนี้
เออมึงไปชุบก่อนเนี่ยมึงจะตายห่าแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ย
เดี๋ยวดิกูพันยาอยู่หัน
โอ้เฮ้ยอย่าเก็บศพกูนะอุ้ยทำไมวงแรงจังวะ
ไอ้ อยู่นี่นะเครื่องดีดอะวางวางวางวันนั้นโอ้โหมีตัวหน้ากูอีก
กูตีไกลว่ะ ตดลงมาแล้วเพื่อนตู้ม่วง ก็มีว่ะ
โอ้โห ตุ้มม่วงมันเปิดไอ้คนหัว
สะพานก็มีว่ะ
จะดาวจะดาว
สะพานมีตัวหนึ่งระวังด้วย
เต็มเลยอ่ะ มึงดักตีมเหรอ
ไอ้มันมันมีไอ้พวกหนึ่งวิ่ง
เต้เต้ซ้ายซ้าย
วิ่งออกมาเอาเลยนะ
จะดาวจะดาว
ถ้าถ้าเห็นมันวิ่งมาแปลกๆอะใช่เลย
เต้
ที่มันออกมายิงหลังตอนแรกมันอยู่ในวงนู่นนะ
นี่ไง
ไปดาวดาวดาว
วิ่งออกมา
วิ่งออกมาจากนอกวงมายิงเฉยๆเนี่ยเหรอ
ใช่พี่
เออนั่นแหละไอไอพวกพวกอะไรแปลกๆอะใช่เลย
นี่ไงตาบุญ
ไม่สิเวอร์อยู่หา
นี่ไอ้วอลใครวะ
ชุบเพื่อนนะเต้ เข้าวงก่อนนะ
หน้ามีตัวหนึ่งระวังระวังด้วย
โอ้ยฝั่งนู้นก็มีนี่วะ
สอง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 ตัว มันชุบเพื่อนมา จะดาวเต้
หน้าวงก็มีเพื่อน
ขึ้นบนหรือขึ้นล่างดีวะ ก็ขึ้นบนไม่ได้วะเฮ้ยเน็ตเก้าเก้าอีกแล้วสู่ตายวงอะนี่
เอาเห็นเก้าเก้าอีก
ตายวงกันนี่สู่แล้วเน็ตเก้าเก้าอย่างเงี้ยตายวงกันเนี่ยพันยาไม่ได้ด้วยเนี่ย อุ้ยมันเกม
เต้กู
Free Fire เป็นไรเนี่ยรอบดึกเอาอีกแล้ว
เต้กูมีเครื่องดีดนะข้างหลังนะ
เอาสู่ไม่เก้าเก้าเก้าป่ะ
เพื่อนเน็ตเก้าเก้าเก้าเน็ตเก้าเก้าเก้าเดี๋ยวเพื่อน
เก้าเก้าเก้าอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
โชคดีเพื่อน
ทอ
กูไม่กูไม่เก้าเก้าคนเดียวอ่ะ
ตาย กูตายวงกูบอกเลยกูตายวง กูตายวง
กูตายยังไงแกกูดาวยังนี่
ดาวแล้วดาวแล้วเพิ่งดาว
กูมีเหรียญเก้าร้อยแล้วเนี่ย
กูตายวงอย่างเงี้ยน่ะ แกกูดาวยัง
โอ้ทอว่ะ
ดาวแล้วพี่ผมก็จะดาวพี่
โอ้ยโว้ยวงกินวงกิน
โอ้โคตรทอเลย
วงกิน
อ้าว
น่ะล้มวงเอาตายวงหมดเลยเอาดูเรื่องเฮ้ยเฮียเป็นทั้งเซิร์ฟเลยคนอื่นเขาก็ตายวงหมดเลยอ่ะเป็นทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะ
ดีนะไอชินอยู่ในหมอก
โอ้ย เป็นกันทั้งเซิร์ฟอ่ะน่ะ มีคนตายวงกับเราเต็มเลย สองเกมแล้วเนี่ยสองเกมแล้วเกมที่แล้วก็เป็นเกมนี้ก็เป็น
ใช่ โอ้กำลังกด
ช่วงไหนเนี่ยช่วงเที่ยงคืนห้าสิบเก้าหรอ
กำลังกดไอตัวนอกหมอกเลย ชินมีร้อยหนึ่งวะ
ชินไม่มี ไอ้เก๊กโดนกดอยู่สองตัวเนี่ย
ชุบไม่ได้ต้องเล่น
นี่
มี
อย่าได้ได้ได้
เลย
เออาร์เยอะ
ไม่มีเลยเพิ่งมาเนี่ย
ได้
อาเยอะไหมเอาเท้าขึ้น
รูนไม่พักเลยนะมึง
มามันมันกำลังจะมาตู้ดักเลย เต้มึงยืนดักเลยน้อง เออมึงยืนดักเลยระวังซ้ายแหละ
ดี แล้วก็เป็นคืออะไรนะ
อยู่บนหัวเนี่ย
ดาว ดีไอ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 เก๊กไม่เก้าเก้าเก้าด้วย
เข้าเข้าขวาเข้าขวา เข้าซ้ายด้วยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแบ่งกันมา
ซ้ายขวา เต็มรีบ
ก็จะดาวขาดอีกเม็ดเดียว เฮ้ยหัวแตกสวย ดาวสองสวย
ดาว ไม่มี
ตาย
ตีตีเศษ
ตายแล้ว
ได้ปะ
มาตีเศษมาตีเศษมา
ของไอชินกูมีเหรียญอะกูมีเหรียญ
มันไม่มีปืนอ่ะ
มีห้าร้อย เอาแล้วเนี่ยทำเรื่องแล้วนะเซิร์ฟเน่าอีกแล้วนะพี่เมฆใช่พี่เซิร์ฟเน่าอีกแล้วเนี่ยสองเกมแล้วนึกว่าจะเป็นแค่เกมเดียวมามาเกมที่สองเป็นอีกอ่ะ
เอาแล้ว ชุบใครได้คนนั้นปะ
โอ้ ตายวงตายวงเดียวเลยพานพานตายวงห้าหกตัวเลยเมื่อกี้
มึงเอากูมาทรมานแท้ๆเลยเพื่อน
เห็นเห็นชื่อ เห็นชื่อขึ้นอ่ะ เหลือสองสองแล้วไหม้ไม่สองสองก็สองหนึ่งเฮ้ยสองหนึ่งหนึ่งว่ะชินไปแจมมันน้องสองหนึ่งหนึ่ง
โอ สาเล่นเติมของมึงเอากูมาทรมาน
มันตีเศษ
ไหว
มึงเอากู
กัน
ไหวเพื่อน
มาทรมานนี่
ไหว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 
ระวังระวัง
แล้วยังไงจังหวะนี้แล้วยังไง
ไกลไป หน้าตาย
โอ้
เก๊กหน้ามึงเลยน้องเล่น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 
หลังเจ็บ เล่นเลย
เป็นก๊อกล่างหัวมาน้องอย่าให้ถึงมือพี่น้องนั่นแหละลากหัวไปดี
อุ้ย เหี้ยกำลังเข้าหัวเลย
กำลังเข้าหัวเลย
กำลังเข้าหัวเลยเหี้ยกำลังดูดไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้แม่ปืนแม่งแรงกว่า
กำลังเข้าหัวเลย นะของหมวยหมูก็เป็นนะผมพี่กระจรนะสวัสดีพี่กระจรคือเป็นทั้งเซิร์ฟชัวร์เป็นทั้งเซิร์ฟพี่เน็ตเก้าเก้า เฮ้ยมันหายไปนานแล้วนะผมไม่เคยเป็นเลยนะผมเล่นกี่เกมกี่เกมกี่วันรอบบ่ายรอบกลางคืนไม่เคยเป็นเพิ่งมาเป็นเนี่ยคืนนี้แสดงว่าเซิร์ฟเน่าแล้ว ได้ที่หนึ่งทำไมบวกแค่ห้า kill ทำไมบวกแค่ห้า kill ไปตั้งเก้าตัว บวกทีละยี่สิบทีละยี่สิบสองเกมเซิร์ฟมันเน่าครับผมน้องไม่เห็นหรอของพี่มันขึ้นเก้าเก้าน้องชายเซิร์ฟมันเน่าครับ
โอ
เหี้ย้
ยท้อชิบหายเลยนี่
ของพี่จะบวกสิบห้าไม่ลบไปกี่เกมมาสองสามเกมลบไปสามเกมนะ
นี่ แล้วถ้าเราไปลงลงห้องเออไปไปเล่นเล่นไงเนี่ยเล่นชิงธงนี่มันจะเป็นยังไงเนี่ย
เน่าเน่าแบบนี้แหละถ้าถ้าไปเร็วอ่ะต้องไปช่วงสี่ทุ่มอ่ะ
มันหน่วง ใช่ มันจะหน่วงหน่วง
ไปช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ทำไมที่หนึ่งบวกแค่ห้าเนาะ <laughs> น้องก็ดูสภาพเซิร์ฟดิน้องไม่ไหวแล้วเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยเน่าไปแล้วเนี่ย เซิร์ฟเซิร์ฟเละตุ้มเป๊ะไปแล้ว
ชิงธง
เจอแต่แต่ละเกมมีแต่เตรียมชนเตรียมทั้งนั้น
โอ้แกนสามขีดแกนวี พี่ว่าแม่งเจอแต่แกนไม่ใช่เหรอแต่ละเกมน่ะ
ใช่
เจอแต่แรงแกน
ผมก็ top ร้อยยี่สิบอะ
ฮะตอนนี้ร้อยยี่สิบเหรอ โห top ร้อยยี่เลยน้องนะ
นี่แหละพี่มันขึ้นขึ้นลงลง
ผมเองพี่ยะผมเองพี่ยะอ๋อน้องยะเหรอถ้าผมถ้าผมมีอะไรเล่นนะถ้าผมมีอะไรเล่นน้องยะเองเหรอ
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยไอ้กินไปไหน
ยังยังไม่เหยียบ
เรา
top ร้อยสักทีเลยใช่ปะ
เออไม่ไปท็อปร้อยเลย
อ๋อ ใกล้ที่ ก็ไม่
บอกให้กดโซโล่เลยบอกกด
ไปเอาน้ำก่อนโดดเลย ว่ากล้ามไม่ตื่นเลยเหรอกล้ามกะนอนยาวเลยใช่ไหม
เอา
กูเป็นกูกดโซโล่ละ ที่หนึ่งโง่นะ
ก็แล้วตอนที่มันเล่นกับเราแต้มมันก็กระดึบกระดึบนิดๆหน่อย
มาเพื่อนไม่ต้องห่วงกูกูเริ่มเล่นออกแล้ว แปด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เล่นออก พวกมึงเล่นไม่ออกแล้วใช่ปะล่ะในคิวเดียวอ่ะเข้าใจ
เก้าคิวเพื่อนกูเก้าคิว
ไอ้เหี้ย เก้าคิวแม่งน่าเดือดต่างจากกู
เออเนี่ย damage ห่างกับมึงสองสามร้อย
ไม่ถึง
รวมประมาณสองร้อยอ่ะ
ไม่ถึง ไกลไงกูจุบมาไงถ้ากูไม่จุบก็ไม่ถึงหรอกไอ้ควายเหี้ย
ครับ
กูจุบมาเพราะว่ากูไม่ถึงตอบ เหี้ยไม่ไม่จุบพี่จีบีอ่ะบักบักซัวบักตีบักซัว
เอา ก็ตอนแรกกูก็จะไปดึงพี่จิมแล้วแต่กูเห็นมึงวิ่งเข้าไปกูนึกว่ามึงมีเหรียญ
มาตอนไหนวะ
ตอนตรง
กูเริ่มงงแล้วตอนไหน
ช็อตเมื่อกี้หรือเปล่า
เนี่ยแหละ
น่าจะน่าจะช็อตเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้ กูแค่เอาน้ำไปตั้งก็หลุดโอ้ หัวร้อนมา เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงก็ได้ลาโลกละบอกเลยพรุ่งนี้มึงได้ลาโลกละ
ก็หลุดเกมก็จริง
เออ สายก็หลุดเกมก็เด้งเกมก็เน็ตเก้าเก้าแม่งดีจริงๆเลยคืนนี้กูโคตรสู้ชีวิตกูว่ารอบบ่ายกูสู้ชีวิตนะเจอรอบกลางคืนเข้าไปกูสู้ชีวิตกว่าเดิมอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มันได้ลาโลกแล้ว
อุ้ยพี่ต้องเก็บอันเก่าไว้เป็นมรดกนะพี่
เฮ้ยแต่แต่เก็บไว้เก็บไว้เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ไงเก็บไว้ไว้เป็นอะไรเปลี่ยน
มีใครเล่นมีใคร เล่น เอ็ม สิบสี่ เวลสามมั้ย
ไม่
ของอยู่นี่
มามามา
ไปอยากเล่น
มันโกงมันโกงไปอะ
ไปอยากเล่น พี่ดูปืนผมดิผมผมโดดลงมาเจอ
ปืนอะไร สกาสามเหรอ
ไม่ใช่ เอ็ม สิบสี่สอง
เอสี่สาม
สาม
ยาวสาม
สองสาม
โอ้โหเนี่ยพวกนี้มันจะตายบ่อยนะมึงเชื่อกูไหมถ้าเจอแต่ของดีๆอย่างเงี้ยตายบ่อย
ใช่ ใช่
ใช่พี่มันโง่
อ๋อถ้างั้น
มันโง่มันโง่พี่ไอ้เนี่ย
อ๋อโอเคพี่ถ้างั้นถ้างั้นพี่มาเอาไปเลยพี่
เออ
มันโง่พี่มันโง่มันโง่พี่ไอ้เนี่ยมันโง่มันโง่
พี่เอาไปเลย
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูจะตายบ่อยไม่เอามึงก็ตายคนเดียวพอละเดี๋ยวกูตายไป
ผม จะบอกแล้ว
มัน
มา
บ่อยไปด้วย
โง่พี่ไอ้เนี่ยมันมันโง่พี่
พี่พี่ พี่ผมจะบอกอะไรให้นะพี่ผมจะบอกอะไรให้นะตรงนี้มีสกาธรรมดาแล้วผมมีชิปสามอัน
มึงเอาชิปมาให้กูเอาชิปมาให้กูกูมีสกาหนึ่งอยู่เอามาสองอัน
เอาไว้ นั่นแหละวิ่งกันหมดละสามอันเลย
มีใครเอาหนึ่งปะ
มาพี่ผมหน่อย เฮ้ย
เริ่มไม่อยากถือละเริ่
เฮ้ย
ลืมไป
มละเริ่ม
มือปืน